สวัสดีครับ วันนี้พามาสำรวจสวน ต้นยางนาที่ปลูกไว้ อายุน่าจะประมาณสี่ปีขึ้น เจอหน้าแล้งปีนี้ปีหกเจ็ด เรียบร้อย ตายแล้ว ไม่รอด พื้นที่แปลงนี้ไม่เหมาะ ที่จะปลูกยางนา ต้นพยุงปลูกได้อยู่ ต้นพยุง ต้นกระถินนรงค์ขึ้นเองตามธรรมชาติ มาดูไม้แดงที่ปลูกไว้ ในช่วงเดือนมิถุนาปีหกหก ความความคงทนของเขา รอดอยู่ ถึงต้นแม่จะตาย แต่เขาก็แตกกอใหม่ ได้มาสองต้น ต้นยางนา เรียบร้อย ปลูกร่องกลางสวนไผ่กิมซุงหรือตรงลืมแล้ง นี่มาดูไม้พยุง ที่ปลูกพร้อมกับยางนา การเจริญเติบโตของเขา ใช้ได้ ขอบคุณครับที่รับชม